รู้ทันโรค วันนี้เรายังคงพูดถึงโรคที่เกิดจากการสะสมของไขมันกันต่อนะครับ นั่นก็คือภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือแม้แต่อัมพาตได้ครับ ปกติแล้วโรคนี้จะพบในชาวตะวันตกมากกว่าเอเชีย แต่จากการสำรวจล่าสุดของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยโรคนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหลักก็มาจากการบริโภคนี่แหละครับ หลายคนถามว่าโรคนี้มีอาการบ่งชี้หรือไม่ จริงๆ ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1. เจ็บหน้าอกเหมือนมีอะไรมาทับต่อเนื่องเกินกว่า 5 นาที และร้าวไปยังคอ กราม ไหล่ แขน 2. เหงื่อออกมาก หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว 3. คลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียน หน้ามืด ถ้าหากเรารอจนให้เห็นอาการก็อาจจะสายไปแล้วนะครับ ดังนั้นช่วงหน้า Health Check จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับที่มาและประเภทของไขมันที่ก่อให้เกิดโรคนี้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันครับ
คอเลสเตอรอลสามารถสร้างได้เองที่บริเวณตับ
ไปคุยกับแพทย์หญิงอยุธินี สิงหโกวิน แพทย์หัวหน้าศูนย์เบาหวานและต่อมไร้ท่อ โรงพยาบาลพญาไท 2 อินเตอร์เนชั่นแนล เพื่อไขข้อข้องใจกันเลยครับ
เวลาเราไปตรวจร่างกายนะคะ จะเห็นว่าผลของการตรวจไขมัน จะมีค่าไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็มีค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์ไขมันคอเลสเตอรอลครึ่งหนึ่งจะมีการสร้างจากร่างกายเราเอง อีกครึ่งหนึ่งจะได้จากอาหารประเภทเนื้อสัตว์ทั้งหมด ติดหนัง ติดมัน เครื่องใน ไข่แดง อาหารทะเล กุ้งหอยปลาหมึกปู เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอล แต่อีกครึ่งหนึ่งของคอเลสเตอรอลสามารถสร้างได้เองที่บริเวณตับ คอเลสเตอรอลก็แบ่งออกเป็นตัวดีคือ HDL จะเป็นคอเลสเตอรอลตัวเล็กๆ อันนี้สร้างจากตับกับตัวไม่ดีหรือ LDL ตัวนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดปัญหา มันจะไปพอกจับที่หลอดเลือดนะคะ เหมือนกับเป็นตะกรันของท่อน้ำพอถ้าเกิดมีตะกรันมากๆ ท่อน้ำมันก็จะตีบนะคะ เลือดก็จะไหลเวียนไม่ได้นะคะ ถ้าภาวะหลอดเลือดตีบนี่เกิดที่หัวใจ ก็จะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ เกิดที่สมองก็เกิดปัญหาเรื่องเส้นเลือดที่สมองตีบ โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยว 40 ปีแล้วค่อยตรวจละกันนะคะ แต่ปัจจุบันเนื่องจากที่ว่าลักษณะค่านิยมในการรับประทานอาหารนะคะ จะแตกต่างกันมีอาหารทอดอาหารมันนะคะ อาหารตามสั่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เขาก็แนะนำว่าถ้ามีปัจจัยเสี่ยง 20 ปีก็ตรวจได้แล้วนะคะ หรือเข้าเริ่มทำงานใหม่ๆ ก็ตรวจได้แล้ว ปัจจุบันนี้เราเอาคอเลสเตอรอลตัวรวมต้องไม่เกิน 200 LDL เนี่ยเอาสักประมาณ100การรักษาคอเลสเตอรอลอย่างที่บอกเป็นโรคของการกินการอยู่ที่ผิดวิธีสามารถป้องกันได้ อันนี้ดูพฤติกรรมเป็นหลักนะคะและปัจจัยเสี่ยงด้วย
ทอดของมัน การเลือกน้ำมันในการทำอาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะน้ำมันบางชนิดอาจทำให้คอเลสเตอรอลสูงได้ ลองหันมาใช้น้ำมันที่ได้จากพืชในการปรุงอาหาร เช่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันถั่วเหลืองดูนะครับ เพราะน้ำมันเหล่านี้มีคุณค่าของวิตามิน A E ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 บำรุงเซลล์สมองอีกด้วยนะครับ
มหัศจรรย์ของราชินีผลไม้ ทับทิม
มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ รวมถึงช่วยยับยั้งการสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ พร้อมกับช่วยกดการทำงานของเอนไซม์ที่กระตุ้นการสังเคราะห์สารที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ด้วย และไม่เพียงเท่านั้น ทางการแพทย์ทางเลือกสหรัฐอเมริกา ยังมีการใช้สารสกัดจากน้ำทับทิม ใช้รักษาโรคข้อรูมาตอยด์แล้วด้วยค่ะ 2. ช่วยป้องกันโรคหัวใจและลดความดันเลือด เมล็ดของทับทิมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมาก ซึ่งทำหน้าที่ช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดี ช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของไขมันเลว จึงส่งผลทำให้ไขมันเลวไม่สามารถที่จะเกาะผนังเลือดได้ อีกทั้งยังมีการศึกษาจากคลินิกได้ค้นพบว่า สารสกัดจากทับทิมยังมีผลดีต่อการป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดความข้นของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูงได้อีกด้วยค่ะ 3. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ดอกทับทิม เปลือกทับทิม และเมล็ดทับทิม จะมีสารชีวเคมี ที่มีฤทธิ์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ โดยสารสำคัญจากผลทับทิม จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมน ที่มีความเกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ำตาลในเลือด และการหลั่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และสารสำคัญที่ว่านี้ยังทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกลูโคสพร้อมกับช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 4. ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ทับทิมจะมีกรดเอลลาจิก ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อได้หลายชนิด โดยจะทำการกระตุ้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งบางชนิด พร้อมทั้งช่วยต้านสารก่อมะเร็ง และที่สำคัญผลทับทิมจะมีสารอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงมาก ที่ทำหน้าที่ช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อ ที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้ และยังมีความสามารถที่จะช่วยป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายได้อีกด้วยล่ะค่ะ 5. ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ผลทับทิมจะมีสารพูนิคาลาจิน ที่มีความสามารถช่วยยับยั้งการอักเสบในเซลล์สมอง ที่เป็นสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ได้ โดยมีผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งได้ทำการทดลองในหนู จากผลการทดลองก็ทำให้มีความหวังในอนาคตว่า สารสกัดจากผลทับทิม สามารถที่จะนำมาสกัดเป็นตัวยา เพื่อช่วยรักษาอาการเซลล์สมองถูกทำลายได้ พร้อมกับช่วยยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ 6. ช่วยเสริมสร้างความจำที่ดี โดยมีผลการทดลองจากอาสาสมัครสูงอายุ ได้ทดลองด้วยการดื่มน้ำทับทิมติดต่อกันเป็นเวลา 2 อาทิตย์ โดยให้ดื่มวันละ 237 มิลลิลิตรทุกวัน ผลการทดลองพบว่า อาสาสมัครทุกคนมีความจำในส่วนของการสนทนาและการมองเห็นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นนักวิจัยจึงมีความเชื่อกันว่า สารสกัดจากผลทับทิม มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ในส่วนของความจำได้จริงๆค่ะ
ทับทิมพันธุ์เปอร์เซียถือว่าเป็นทับทิมที่ให้ประโยชน์สูงสุด เรามีให้คุณเลือกทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด ชนิดเม็ดบรรจุ 30 เม็ด ราคา 300 บาท ชนิดน้ำบรรจุ 700 มิลลิลิตร ราคา 600 บาท มีบริการจัดส่งและเก็บปลายทาง สั่งซื้อที่ 0630236245 สมัครเป็นสมาชิกลด 25% ตลอดรายการ